ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านอย่าเพิ่งไปค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะผู้ใหญ่บ้านค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
หมาหนูหายค่ะ ไปตามหาหมาช่วยหนูหน่อย
นิวเสร็จธุระเดี๋ยวผมพาไปนะ
ค่ะ
พี่ผู้ใหญ่ค่ะ พี่ผู้ใหญ่อยู่บ้านไหมคะพี่ผู้ใหญ่ค่ะ
พี่ผู้ใหญ่ค่ะช่วยด้วยค่ะมะม่วงหนูหายค่ะ พี่ผู้ใหญ่
ฮะมะม่วงหาย
มะม่วงต้นนี้น่ะหนูมองเช้ามองเย็นรอให้มันสุกเพื่อจะเอามาบ่ายโบกไปช่วยดูหน่อยค่ะว่าอยู่บนต้นมันยังมีมะม่วงเหลืออยู่ไหมไม่ใช่โจรลักไปหมดแล้วหรอ
ไปค่ะพี่ผู้ใหญ่
ไป
นิวเดี๋ยวผมมานะ
ค่ะพี่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านคะผู้ใหญ่บ้านยุ่งไหมคะ
ไม่ครับ
พอดีเจ้าหน้าที่รางวัดจะมาวัดที่แม่ใหญ่แสง ก็เลยอยากให้ผู้ใหญ่บ้านออกไปดูช่วยกันค่ะ
ได้ครับผมเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะ
อย่าลืมฉีดน้ำหอมสิคะ
น้ำหอมวินเซนต์คอริเดย์
หืม คุณเป็นผู้ใหญ่บ้านที่หล่อเท่แล้วก็ตัวหอมที่สุดเลย
พร้อมแล้วคุณชอบไหม
ชอบสิ
นี่พี่ผู้ใหญ่อยู่ไหม มีเรื่องขอความช่วยเหลือ
ไม่อยู่ ออกไปทำงานกับผู้ช่วยมะเหมี่ยว
ระวังตัวไว้ด้วยนะ
ผู้ช่วยมะเหมี่ยวทั้งสาวทั้งสวย
ออกไปทำงานด้วยกันทุกวัน
ไม่อยากจะคิด
ผู้ใหญ่บ้านเสร็จยังคะ ก็จะถึงเวลาเปิดงานกฐินแล้วนะคะ
ไปครับ
เดี๋ยว ฉันจะไปด้วย ทำไมวันนี้คุณต้องฉีดน้ำหอมด้วย
ก็ผมก็ฉีดทุกวัน
แล้วทำไมวันนี้มันหอมกว่าทุกวัน
ก็นี่หอมมันกลิ่นเดิมคุณเป็นอะไรนี่นิว
น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นฮัก
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คุณยังตัวหอมเหมือนเดิมเลยนะคุณหนูของผม
ผู้ใหญ่บ้านคะ นั่นผู้ใหญ่บ้านคำผานเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกน้อยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ลูกชายผู้ใหญ่ตู้ มีสง่าราศีสมกับเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มไฟแรง เมียก็สวยผิวพรรณก็ดี ออกงานด้วยกันตลอด สมกับเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านจริงๆ
ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนานแน่
คุณอะไรตัวหอมหอมอย่างกับเทพบุตร
พอดีว่ารองเท้าหนูหายค่ะ
กระติบข้าวหนูหายค่ะ
ไปหารองเท้าช่วยหนูค่ะไปค่ะ
ไปหากระติบข้าวช่วยหนูค่ะไปหากระติบข้าวค่ะไปหา
ไปหารองเท้าค่ะ
หยุด เอามือออกจากผัวฉันเดี๋ยวนี้นะ ผู้ใหญ่คำผานแก่แล้วก็ดูให้มันดีๆหน่อย ฉันคือเมียตัวจริง คุณก็เหมือนกัน คุณผู้ช่วย ทำไมถึงไม่รู้จักปฏิเสธ ส่วนสองสาวเจ้าปัญหา ต่อไปมีเรื่องอะไรให้มาบอกฉัน ฉันจะจัดการเอง เพราะฉันคือแม่ผู้ใหญ่
เฮ้ยคุณหนูแปลงร่าง
นิว ฉันเห็นเธอไม่สบายมาหลายวันแล้วนะ ไปหาหมอเถอะไป
คุณ เย็นนี้คุณว่างไหม ฉันไม่สบายนะว่าจะให้คุณพาไปหาหมอ
นิวเร็วๆ
เฮ้ยเต๋าไปไหนอะ
เอาพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ
วันนี้ว่างไหมไปนั่งชิวกันปะ
ได้ครับพี่ตอนนี้ได้เหรอ
เต๋าคุณต้องพาฉันไปหาหมอนะ
ก็ไปเองดิจะไปเที่ยวกับพี่เนี่ย
ไปไปเถอะ
เต๋าคุณจะกลับบ้านตอนไหนหรอ ฉันรู้สึกปวดหัวก็เลยว่าจะให้คุณซื้อข้าวมาให้น่ะ
โอ้ยง่วง
คุณข้าวฉันล่ะ
โอ้ยลืมเลยหาต้มมาม่ากินไป
สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลเหรอคะ
ฮะ
ผมจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไปก่อนนะ
เต๋าฉันมีเรื่องจะบอกคุณ
โอ้ยผมรีบ เดี๋ยวกลับมาค่อยบอก เดี๋ยวตกเครื่อง
ทำไมคุณถึงไม่รับสายฉันเลย เต๋า ฉันรักคุณนะ
นิว มีอะไรกินไหมหิวข้าวแล้วเนี่ย นิว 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 ผมขอโทษ
จะเก็บมันเอาไว้
เราไม่รู้ได้เลยว่าเราจะอยู่ด้วยกันอีกนานเท่าไหร่ รักและดูแลกันในวันที่ยังอยู่ด้วยกันให้มีความสุขที่สุด
แม่นี่ซื้อแต่แนวแซ่บๆมาให้แม่แนวแม่มักทั้งนั้นเลย
หูจักเก็บจักกลับในแม่เงินเดือนซื้อมาอิหยังกระดกกระดอนนี่ซื้อมาแต่พ่ออยากพ่อกินกับพ่อแล้วบ่ได้มึงสิรวยน้ำเขาจักเทื่อ
แม่ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
เออมื้อแลงก็ซื้อกับข้าวมากินนำแหน่เด้อล่ะ
จ้าจ้ากลับมาแล้วแม่ เอากับข้าวที่แม่สั่งนี่
ป๊าดจิโตสั่งกับข้าวก็ซื้อมาอย่างเดียวสิกูกินจังซี่บอกของมงของหวานก็หมู่จักซื้อมากินนำติมึงไปเฮ็ดงานทุกมื้อนี่เงินไปใช้เบิดขี้ที่ห้อยกับแม่ ศูนย์กูสิกินข้าวกับกระเทียมนี่ล่ะศูนย์คักแล้วป๊าดตกมาปีนี้คือเฒ่าคักแต่หัวงอกหัวขาวบ่ล่ะ
กลับมาแล้วแม่
ได้หยังมากินล่ะ
ว่าสิกลับมาทอดไข่ในตู้เย็นนั่นล่ะ เอ้านี่สีผม เห็นเจ้ามาหงอกก็เลยซื้อแนวปิดผมหงอกมาให้นี่ ของการนิเยนี่ใช้ดี กล่องหนึงมีตั้งหกซองเลยเด้
ป๊าดมึงสิให้กูกินสีผมนี่ยังซื้อมายังกระดกกระดอกกระเดียนี่กูเลยทากินข้าวอยู่กูบ่ยอมดอกสีผมนี่ข้าวก็ให้มันเฒ่าอยู่นี่ละบ่กินแล้วสินอนแล้ว
แม่
แม่สวัสดีครับ
เอามาฮอดแล้วบ่ลูกพากันขี่รถหยังมาล่ะ
ขี่รถส่วนตัวนี่ล่ะแม่ กินข้าวกันละบ่
เราบ่กินดอกเราคาแต่เครียดอยู่
อยู่นำกันสองคนกับผิดแต่กันเนาะ
สั่งมันให้เองก็คัดหูคัดตาบ่ถูกใจ
เอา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 หนูซื้อของมาฝาก นี่ ปิดงอกกันนี่เย่
อุ้ยมาตั้งกวางตั้งไกลก็อุตส่าห์ซื้อมาฝากแม่เนาะลูกมาคืออีอยู่นี่ มันบ่เคยสนใจแม่จักเทื่อได้จมว่าผมขาวมันก็บ่เคยสนใจบ่เคยซื้อหยังให้
ซื้อมาให้ตั้งซองหนึ่งเลยเด้อหั่นแบ่งใส่เด้อมาใส่ได้หลายเทื่ออยู่
พากันนอนนำแม่จักคืนหนึ่งเนาะอุตส่าห์มาทั้งเทื่อ
เออเออบ่เป็นหยังดอกแม่ มื้อนี้บ่ได้นอนนำดอก
คือสิกลับเมือไวแท้มาหาแม่ปีละเทื่อหนึ่งก็คือบ่นอนกับแม่ก่อน
ต้องฟ้าวกลับไปเฮ็ดงานแม่ต้องเร่งหาเงิน ลูกค้างวดรถเขามาเดือนนี้เดือนที่ 3แล้วจักสิเฮ็ดจั่งใด
แม่นครับแม่พากันเฮ็ดโอทีจนบ่ได้นอน จนขอบตาดำเบิด
มีหยังให้แม่ซอยบ่ลูก
คันแม่สิซอยกะสามงวดมันก็ประมาณ40,000นี่ล่ะแม่
ชมพู่ไปถอนเงินเก็บมึงมาให้เอื้อยก่อนเอื้อยกำลังเดือดร้อนนี่เป็นพี่เป็นน้องกันต้องซอยเหลือกันนี่
บ่มีดอกแม่เงินหลายปานนั้นแต่นี่ก็ยังได้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
บ้ามึงเฮ็ดงานมาตั้ง6 เดือนคือสิบ่มีเงินเก็บบ่เอื้อยมันเป็นตัวอย่างนูเขาไปเฮ็ดงานตั้งหลายปี เขาได้ขี่รถใหญ่ล่ะบ่ต้องไปสนใจมันแนวมื้ออื่นแม่สิเอานาไปจำนองให้ถ้าแม่ได้เงินแล้วแม่สิโอนให้เด้อ
เอาไปจำนองแล้วก็ไปใช้หนี้เองเด้อทางนี้บ่ใช้เด้อ
หุบปากลูกทรพีบ่ซอยพี่ซอยน้อง
กะเอาเป็นว่าตามนั้นเนาะแม่เนาะเดี๋ยวอันลูกกลับกันเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
ขอบคุณครับ
ไปไปไป
เจ๊คะสองคนที่เรานัดออดิชั่น เป็นนักแสดงช่องอนาช็อปมาแล้วค่ะ
ไปะเจ๊พร้อมละ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะเหมี่ยว มาสมัครเป็นนางเอกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำพริกค่ะ แซบสู้ซ่ามาสมัครเป็นนางร้ายค่ะ
เจ๊เจ๊คนป่วยมาออดิชั่นหรือเปล่าน่ะทำไมปากซีดขนาดนั้น
อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มเลยยายมะเหมี่ยว เธอแย่งคุณชายไปจากฉัน
ก็เขาชอบฉันไม่ได้ชอบเธอ
นี่เรากำลังดูละครเข้าค่ายลูกเสืออยู่หรือเปล่า เล่นเป็นธรรมชาติมาก
ธรรมชาติก้อนหินกับต้นไม้
หน่อยแน่ ปากดีนักนะ อย่างนี้ต้องเจอ
โอ้ยอย่าทำฉันเลยค่ะคุณ
พอพอพอไม่เนียน ไปเรียนมาใหม่
โอ้ยไม่สนิทกับบทยังกล้ามาเนาะ
วันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เล่นไม่ค่อยออกเลย
นั่นสิ ปกติแล้วฝีมือการแสดงฉันไม่ธรรมดาเลยนะ
อุ๊ย น่ารักอ่ะ
อะไรนะ
ลิปการ์ตูนโคทาไง เขาทำถึงมากเลยนะเธอ เพราะเขาเอา4EVE มาเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะ แล้วคือลุคน่ารักมาก สีลิปก็สวย แพ็กเกจคือจึ้งน่ารักสุด
หู มีหลายสีเลย
ๆ มีทั้งเนื้อ gloss และเนื้อ matte มาด้วยกันอย่างละ 8 สี ลิปกลอสฉ่ำวาว บางเบาไม่เหนียวไม่หนึบ ทิ้ง stain ติดทน เบอร์ 1-3 โปร่งแสงเหมาะกับวันสบายๆ เน้นบำรุงปาก เบอร์ 4-6 เนื้อชัดกลบปากคล้ำได้ดี ส่วนตัวนี้เป็นเนื้อ matte กำมะหยี่เม็ดสีชัด ติดทนไม่หนักปาก ทั้งสองเนื้อมีกลิ่นหอม
นั่นสองคนเมื่อวานนี่มาทำไมอีก
สวัสดีค่ะ พวกหนูขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งนะคะ
วันนี้หนูพร้อมแล้วค่ะ
ไม่ได้เสียเวลาคนอื่นเขารอคิวกันเป็นพัน
พอล่า ลองให้โอกาสเขาดู เจรู้สึกว่าวันนี้เขาสองคนดูสดใสมีแววดีนะ
ยายมะเหมี่ยว เธอแย่งคุณชายไปจากฉัน
ก็คุณชายเขารักฉันไม่ได้รักเธอนี่
หูเล่นดีขึ้นกว่าเมื่อวานยังกับมืออาชีพ
น้อยแน่ปากดีอย่างนี้เดี๋ยวเจอเลย
โอ้ยอย่าทำฉันเลยค่ะคุณน้ำพริก
สุดยอด รับทั้งสองคนเลยนะคะเจ๊
แล้วทำไมเมื่อวานไม่เล่นแบบนี้ล่ะ
ก็เพราะพวกหนูใช้ลิปการ์ตูนโคทา
สีปากสวยมาพร้อมกับความมั่นใจ
เจ๊อยากได้อ่ะ ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่
วันที่ 9 เดือน 9 นี้เวลา 19 นาฬิกาเรามีโปรพิเศษในไลฟ์เฉพาะในไลฟ์เท่านั้น
โปรฉลองพรีเซนเตอร์คนใหม่ ทุกคนสามารถติดตามได้ที่ช่องหลักที่แท็กไปนี้เลยนะ
แม่
สวัสดีครับ
อุ้ยหลานยายก็เป็นแต่สร้างแถมมาอุ้มเบิ่งกันน่ะเลี้ยงง่ายบ่นี่ให้เก่งบ่สู
กลางคืนให้อยู่เบิดคืนหมอก็รับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบ่คือบ่ย้ายไปอยู่น้ำกัน
บ่ล่ะแม่มักอยู่แบบนี้ มักอยู่แบบธรรมชาติอู้ยนอนหลับเป็นแต่สร้างเนาะหนาเพิ่น
แม่ผมเอากระปูมาฝาก
ไอ้มิทิน
มิว
เอามิทินได้กระปูมาหลายอยู่บ่
กับเมียของเมียกันเด้อ
ไอ้เห็นควาย10 โตแล่นมาทางนี้บ่ควายหนูเฮียแม่ไอ้เห็นบ่
บ่เห็นได้ล่ะ เดี๋ยวไอ้จะพาไปหาไปไป
ไอ้ขอบใจละลายๆเด้อที่ซอยหาควายเบิดมือ
บ่เป็นหยังดอกนาง แต่ว่าน้องซื้อว่าจังได
ซื้อว่าส้มผู้จ้า
น้องส้มผู้
ไอ้มิทิน
น้องส้มผู้
ค่ะโดนบ่ไอ้
โดนส้มได้ไอ้กระทาดอก
ชมพู่
แม่
สูมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยให้ผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงจั่งซี้ มานี่ โตเป็นไผจั่งมาเอิ้นเฮาว่าแม่ โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิ ลูกเฮาเสียหาย โตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลย 10 ล้าน
10 ล้าน
คันบ่มีเงิน 10 ล้านก็บ่ต้องมาหามัน เมือ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่ บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหน้าเครียดๆ
คิดนำมิทีน
อ้ายมิทีน ลาวเป็นหยังแม่
ไปมักผู้สาว แม่เขามาฮ้องเอาค่าดอง 10 ล้าน อุกอั่งนำอยู่นี่ จักสิเฮ็ดจั่งใด มันสิไปหาอยู่ไส
เฮ้ย มิทีน
พากันมาหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือฮู้
เอานี่ เอาเงินมาคืน 10 ล้าน
เงินเฮา 6 ล้านบ่แม่นบ่
อีก 4 ล้าน ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้ เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องชมพู่
อ้ายมิทีน อ้ายมาได้จั่งใด
อ้ายมีเงินไปแต่งน้องเลยดิ นี่เงิน 10 ล้าน
อีหลีบ่อ้าย
เฮาสิได้แต่งงานกันแล้วน้อง
เฮ้ย ตายแล้ว วันนี้ถ้าฉันสายอีกฉันโดนไล่ออกแน่ โห ทำไมหน้าโทรมขนาดนี้เนี่ย ถ้าออกไปหน้าสดตอนนี้ไม่รอดแน่เลย ไหนจะบำรุง เซรั่ม กันแดด รองพื้น ใครจะไปทาหมดเนี่ย เยอะเกิน เกลียดที่สุดที่ต้องมาทาครีมเหนียวๆ หนักๆ บนหน้า จะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย ลืมไปได้ไง กันแดดที่เราเพิ่งกดมา เฮกเซ่ Tone Up Sunscreen กันแดดปรับผิวใสตัวเดียวจบ เหมาะกับคนขี้เกียจแบบเราสุดๆ หูย เกลี่ยง่ายมาก เนื้อเหมือนโลชั่นเลยอะ ดูๆ นี่คือข้างที่ไม่ได้ทา และนี่คือข้างที่ทา ผิวสว่างขึ้น เนียนขึ้น ดูเป็นธรรมชาติไม่โป๊ะเลย แห้งไว บางเบาสบาย ผิวไม่เยิ้ม เสร็จละไวมาก ทั้งบำรุง tone up primer และยังมีกันแดด SPF 50 PA 3+ อีก ช่วยปกป้องผิวได้นาน ใครที่มีผิวมันแบบเราไม่ต้องกังวลเลย อยากได้งานผิวใสๆ ไม่เยิ้มไม่หนักหน้าต้องลอง กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ